เดินทางสายหมอก
เขาบอกอะเหรอ
เออที่ถนนสายหมอก
โม ลงไปทำไมอะลูก
มีทางให้ลงอ่ะ
อะไรลูก
ได้กลิ่นเหมือนตัวอะไรตายแล้ว
ตรงไหน
กลิ่นเหม็น กลิ่นในแบบตัวอะไร
ตรงไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันได้แต่กลิ่นมันมา
มองไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเพื่อนๆ โมไปได้เหรอลูก
โมเดี๋ยวก่อน นะโม
ค่อยๆเดินนะถ้าจะลงมา ครับ
ลองตกแล้วพ่อ ตกหน้าปลา
มาดูกันเพื่อนๆโอ้โห
ลองนะครับ
หน้าผาสูงมาก โอ้ เพื่อนๆหน้าผาสูงจังเลย โอ้สวยครับสวยครับมุมนี้สวยมากมองเห็นกังหันลมเนาะ โอ้เพื่อนๆเดี๋ยวผมซูมให้ดู จะเห็นกังหันลม สวยเนาะข้างล่างก็จะเป็นเมืองนะครับเมืองเมืองหนึ่งอยู่ข้างล่างนู้นเนี่ย เมืองลพบุรีเนาะเพื่อนๆ เป็นหมู่บ้านนะหมู่บ้านเนี่ยเห็นไหมครับ ฝั่งนู้นจะเป็นหมู่บ้าน
มานั่งดูดาวแถวเนี้ย ตกตาย
พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วมองไม่เห็นแล้วครับเพื่อนๆหายไปแล้ว
อะไร